สวัสดี FB แฟลชงานส่งนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยในส่วนของการปลดล็อกเครื่องติดรายเดือนนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น Samsung นะครับ A14 นะครับ Android 13 นะครับ แล้วก็ Samsung A14 Android 13 Samsung A04s Android 13 แล้วก็ Samsung A14 5G Android 13 นะครับ ทั้งหมดนะครับเป็น Android 13 นะครับ Android 13 ก็จะอยู่ในภายใต้เงื่อนไขนะครับ การปลด โดยไม่แกะเครื่องนะครับ ถ้าเป็น Android 14 ตอนนี้ยังไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น CPU QLM หรือ Qualcomm นะครับ ก็สามารถทำการ downgrade ได้นะครับ ตามรุ่นนะครับ ที่ผมจะอยู่ใต้ลิงก์วิดีโอนี้นะครับ แล้วก็จะมีวิธีกดอยู่ใต้วิดีโอนี้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการปลดล็อกเครื่องติดรายเดือนนะครับ Samsung ท่านก็ทักเข้าหา FB แฟลชงานส่งนะครับ การทำส่งมาทำ1วันถึงเช้ากับเย็นนะครับ เครื่องไม่มีการแกะทำทุกอย่างใช้งานได้ปกติแอปธนาคารใช้งานได้ปกติ สามารถรีเซ็ตเครื่องได้นะครับ ไม่กลับไปล็อกนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเป็นรุ่นแบบพวกนี้นะครับ ผมทำการตัดอัปเดตซอฟต์แวร์ไปนะครับ ก็จะไม่สามารถ อัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ หรือนะครับ ห้ามแฟลชโปรแกรมใดๆนะครับ แต่รีเซ็ตได้นะครับ อันนี้ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะไม่กลับไปล็อกนะครับถ้าท่านติดปัญหาทักที่ FB แฟลชงานส่งเท่านั้นนะครับ ไม่มีแอดไลน์ส่วนตัวนะครับทำงานบน Facebook หรือแอปสีฟ้าเท่านั้นนะครับ ลูกค้า TikTok นะครับ ที่ติดปัญหาติดรายเดือนก็ทักเข้ามาที่ FB แฟลชงานส่งนะครับ แอปสีฟ้านะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้นะครับ ส่งทำ1วัน ขอบคุณมากๆครับ